กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปดูภาพถ่าย UFO ที่คมชัดที่สุดที่บินอยู่เหนือโลกเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนถูกเปิดเผยแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ภาพถ่ายความละเอียดสูงภาพหนึ่งถูกเรียกว่าเป็นภาพถ่าย UFO ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาถูกเผยแพร่สู่สาธารณะเป็นที่เรียบร้อยครับภาพถ่ายดังกล่าวถูกถ่ายเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วโดยเซอร์จิโอ โลไอซาช่างภาพทางอากาศที่ทำงานให้กับรัฐบาลคอสตาริกาในขณะที่เขากำลังนั่งเครื่องบินข้ามป่าทึบแห่งหนึ่งเขาใช้กล้องถ่ายภาพสร้างแผนที่ที่มีน้ำหนักถึง สี่สิบห้า กิโลกรัมเพื่อสำรวจแผ่นดินคอสตาริกาก่อนที่จะมีการก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำใกล้กับภูเขาไฟอาเรนันเซอร์จิโอถ่ายภาพขาวดำความละเอียดสูงหลายภาพบริเวณทะเลสาบโคเตและป่าดงดิบโดยรอบที่ระดับความสูง สามพัน เมตรแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือหนึ่งในภาพถ่ายของเขาสามารถมองเห็นจานบินที่ชัดเจนมากอยู่ข้างใต้เครื่องบินของเขาที่น่าสนใจก็คือวัตถุบินได้ที่ไม่สามารถระบุได้ว่าคืออะไรปรากฏขึ้นเพียงภาพเดียวจากภาพถ่ายทั้งหมด สามร้อย ภาพซึ่งเซอร์จิโอกดชัตเตอร์ถ่ายภาพเหล่านี้ทุกๆ ยี่สิบ วินาที ในขณะนั้นเองไม่มีลูกเรือคนไหนบนเครื่องบินสังเกตเห็นวัตถุลึกลับนี้เลยแม้แต่คนเดียวลักษณะของจานบินลำดังกล่าวมีลักษณะเป็นทรงกลมครับและมียอดแหลมคล้ายลูกข่างกลับหัวซึ่งไม่ได้มีความแตกต่างจากจานบินที่เราเห็นในภาพยนตร์สักเท่าไหร่จากข้อมูลของ ยู เอ พี Media ระบุว่าเอสเตบัน คาราซานผู้ที่คลั่งไคล้ UFO คือผู้ที่ได้รับสำเนาต้นฉบับของภาพนี้ต่อมาจากลุงของเขาเมื่อปีที่แล้วซึ่งลุงของเขาได้รับมันมาจากสถาบัน National Geographic ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จากนั้นเอสเตบันก็ส่งภาพไปยังห้องปฏิบัติการภาพถ่ายในแคนซัสที่มีเครื่อง Tango Drum Scanner ที่ถูกใช้สำหรับการสแกนคุณภาพสูง ในขณะที่ออสการ์ เซียร่านักวิจัย UFO ของคอสตาริกากล่าวว่ามันเป็นหนึ่งในการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจที่สุดว่า UFO มีจริง จริงๆแล้วภาพถ่ายดังกล่าวเคยถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์มาแล้วแต่มันไม่เคยได้รับความสนใจจนกระทั่งเลสลีคีนนักข่าวจาก The New Yorker ได้นำภาพถ่ายนี้มาประกอบในบทความที่ชื่อว่าแพนตากอนเริ่มให้ความสนใจ UFO อย่างจริงจังแล้วหรือยังและเขาเรียกมันว่าภาพถ่าย UFO ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลสลีกล่าวว่ามีวัตถุรูปทรงแผ่นดิสนี้และคุณเห็นแสงอาทิตย์ที่สะท้อนลงบนวัตถุทรงกลมนี้อย่างชัดเจนซึ่งมีจุดเล็กๆอยู่ด้านบนและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันคือภาพถ่ายของรัฐบาล มันอยู่ในการครอบครองของรัฐบาลคอสตาริกามาโดยตลอด ดังนั้นคุณจึงทราบได้ทันทีว่ามันคือของแท้และมันไม่สามารถอธิบายได้เลย แน่นอนว่าภาพถ่ายนี้กลายเป็นหัวข้อถกเถียงกันทั่วโลก หลังจากที่มันถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนเมื่อไม่นานมานี้ บางคนก็เชื่อว่ามันคือของจริง แต่บางคนก็เชื่อว่ามันคือภาพจัดฉาก หรือไม่ก็เป็นภาพตัดต่อโดยใช้เทคโนโลยีในสมัยนั้น ย้อนกลับไปที่เรื่องราวของนักวิจัยพบ UFO ในภาพชุดใหม่ที่นาซาเพิ่งปล่อยออกมา คิปทีกนักวิจัย UFO ได้ทำการรวบรวมภาพถ่ายที่นาซาปล่อยออกมาล่าสุดเกี่ยวกับโครงการอพอลโลเอาไว้ที่เว็บไซต์ของเขา และจากภาพทั้งหมดกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ภาพนั่นเอง เขาพบบางภาพที่มีสิ่งผิดปกติเป็นวัตถุประหลาดคล้าย UFO อยู่บนบางภาพ และนี่คือภาพบางส่วนที่เขาอ้างว่ามันอาจจะเกี่ยวพันกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกก็เป็นได้ ภาพนี้ถ่ายจากภารกิจอพอลโล แปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เผยให้เห็นสิ่งรูปร่างประหลาดที่อยู่บนอวกาศ ระหว่างภารกิจอพอลโล สิบสอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ชาญพีทคอนราดและอาลันบีน ถ่ายภาพวัตถุประหลาดที่ปรากฏขึ้นมาได้ ภาพนี้ระหว่างภารกิจอพอลโล สิบหก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง วัตถุคล้ายยานอวกาศบางอย่าง ระหว่างอพอลโล สิบเจ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นักบินอวกาศเห็นแสงไฟสีเขียวบนฟ้า ในภารกิจเดียวกันก็พบแสงไฟประหลาดที่ห่างออกไปไม่มาก ซูมเข้ามาดูใกล้ๆจะเห็นได้ชัดว่าเป็นดวงไฟคล้ายรูปสามเหลี่ยม หรือนี่จะเป็นจานบิน ปรากฏการณ์เหล่านี้จะเป็นเพียงการผิดพลาดหรือการหักเหของแสงในระหว่างที่ถ่ายภาพ หรือจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกจริงก็ไม่อาจทราบได้ และไม่แน่ว่าในบรรดากว่า หนึ่งหมื่น ภาพที่นาซาปล่อยออกมา อาจจะมีภาพที่เห็น UFO ได้ชัดเจนกว่านี้ แต่ไม่ถูกปล่อยออกมาก็เป็นได้ ทางด้านของทหารสหรัฐเผยเคยพบ UFO ยักษ์หยุดการทำงานนิวเคลียร์ สิบ ลูกที่ฐานลับ ผมเห็น UFO ยักษ์หยุดการทำงานนิวเคลียร์ สิบ ลูกที่ฐานลับสุดยอด และเพนตากอนก็ปกปิดเรื่องนี้ นี่เป็นคำกล่าวของเจ้าหน้าที่รายหนึ่งจากกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งเขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวกำลังส่งข้อความบางอย่างถึงมนุษยชาติ เหตุการณ์แปลกประหลาดนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ฐานทัพอากาศมามสตรอม ในรัฐมอนทานา ในขณะที่นาวาเอกโรเบิร์ตซาลาส ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลศูนย์ควบคุมการปล่อยจรวดใต้ดินลับแห่งหนึ่ง ผมเป็นผู้รับผิดชอบขีปนาวุธนิวเคลียร์จำนวน สิบ ลูก ในขณะที่ UFO ลำหนึ่งลอยอยู่เหนือฐานลับของเรา และเจ้าหน้าที่ฝ่ายยามในตอนนั้นเห็นกันหมด ซาลาสกล่าวผมอยู่ใต้ดินที่ลึกไป หกสิบ ฟุต ภายในแคปซูลคอนกรีตที่ปิดล็อกอยู่ เจ้าหน้าที่รายงานผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ทันที และในตอนนั้นเองเราก็สูญเสียการควบคุมขีปนาวุธทั้งสิบลูกรวมถึงระบบนำทางและการควบคุมก็ล้มเหลวซาลาสอธิบายว่าการจะปิดระบบพร้อมกันทั้งหมดเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เนื่องจากขีปนาวุธมินิทแมนทั้งสิบลูกทำงานบนระบบอิสระที่แยกจากกันและขีปนาวุธก็อยู่ในสถานะโนโกที่หมายความว่าไม่สามารถยิงออกไปได้แม้ว่าเขาจะต้องการก็ตามซาลาสจำเหตุการณ์ดังกล่าวได้ราวกับว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวานและเขามั่นใจว่า UFO ลำนั้นเป็นมนุษย์ต่างดาวและมันเป็นการแสดงอำนาจที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นตอนที่สหรัฐอเมริกาและรัสเซียกำลังคุกรุ่นกันอยู่ วัตถุนี้ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามมันจะต้องส่งสัญญาณไปยังขีปนาวุธที่แยกกันเป็นอิสระและปิดระบบนำทางซาลาสกล่าวหลังจากนั้นทางกองทัพได้ใช้เวลากว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการทำให้ขีปนาวุธกลับมาทำงานได้อีกครั้งและพวกเขาก็ไม่พบความเสียหายใดๆหรือแม้แต่คำอธิบายสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันในครั้งนี้ ในขณะที่ แปด วันก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดที่คล้ายกันเกิดขึ้นที่ศูนย์ควบคุมการปล่อยอาวุธอีกแห่งซึ่งซาลาสเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้รวมถึงเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นในปีต่อๆมาคำถามคือทำไมมนุษย์ต่างดาวถึงต้องการปิดการใช้งานขีปนาวุธผมคิดว่ามันเป็นเพียงการส่งสารถึงพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ว่าต้องกำจัดอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองซาลาสกล่าวและเขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ในระหว่างการเผชิญหน้ากันที่ฐานทัพเขากล่าวว่าไม่มีการโจมตีด้วยอาวุธใดๆแม้ว่ามนุษย์ต่างดาวจะมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าพวกเรามากก็ตามส่วนรัฐบาลโลกก็กำลังปกปิดเรื่องนี้อยู่ซาลาสเสริมว่าผมเดินเข้าไปในสำนักงานของผู้บัญชาการฝูงบินและสิ่งแรกที่ผมถามเขาก็คือมันเป็นการซ้อมรบของกองทัพอากาศหรือไม่เขายืนยันกับผมว่าไม่ใช่และเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในตอนนั้นเองซาลาสกับหัวหน้าของเขาได้รีบรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นให้เบื้องบนได้ทราบแต่ทั้งคู่ก็ถูกบังคับให้ลงนามในคำสาบานว่าจะไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีโรเบิร์ตซาลาสมีกำหนดที่จะจัดงานแถลงข่าวสำคัญในเร็ววันนี้ที่ National Press Club ในกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อนำเสนอหลักฐานชิ้นสำคัญเกี่ยวกับ UFO ดังกล่าวพร้อมกับอดีตนายทหารคนอื่นๆซึ่งเราอาจได้ทราบความคืบหน้าอีกในไม่ช้าต้องบอกว่าเรื่องราวลึกลับของ UFO เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยครับขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ